สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม นี่ออกไม้ที่ตอกคือเขาพี่น้อง ตอกแดงครับผม ตอกแดงเอาลองมือครับ มีตัวปะครับมือนี่ เรียบร้อย มันๆครับพี่น้อง ตอกแดงครับผม เดี๋ยวพี่น้อง นึกว่ามันเสียงหยัง นี่พี่น้อง นี่ครับ มันๆพี่น้อง เอาครับผมขออนุญาตจัดการครับผมครับผม ผลงานตอกแดงครับผม มันๆพี่น้อง สั่น2-3 บาทพี่น้อง โอ้ใส่งามพี่น้อง มันๆพี่น้อง เอาครับผมหาตัวต่อไปครับผม พี่น้อง สวดๆให้สลูกมันพี่น้อง นะครับ นะครับลูกมัน นะครับคูณสีเขาครับ ไม่ยอมสีพี่น้อง ครับผม สำหรับการเทสตอกแลงมื้อนี้ครับผม ได้1แต้มครับผม ตอกแดงครับผม ตอกแดง1แต้มพี่น้อง แล้วก็ไปอีกไม้หนึ่งครับผม เห็นแต่ลูกมันครับผม กับตอกบ่ย้อมสีนี่ครับ ยิงบ่ถืกเลยพี่น้อง โอ้ เสียดายครับผม เอาครับผม สำหรับการเทสตอกของมื้อนี้ก็ผ่านทั้งสองคู่ครับผม ได้1ตัวครับผม ยิงผิด1ตัวครับผม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผม ตอกสั่นหนูช่างอรุณพี่น้อง หมานๆพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ